สวัสดีครับ ชาวมิถุน ลัคนามิถุนราศีมิถุนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษอีกแล้วครับนะก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์ประจำเดือนกับผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเล่นๆกันก่อนนะครับกับเกณฑ์ที่มันจะเกิดแล้วก็ความน่าจะเป็นที่มันจะมีเข้ามา หลังจากดาวพฤหัสเนี่ยท่านกำลังจะย้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเกณฑ์นี้ก็จะอยู่ยาวไปจนถึง ปี หกสิบห้า ประมาณเดือนเมษากันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่ค่อนข้างจะสำคัญกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีกันเลยทีเดียวก็เป็นทั้งดาวบุญใหญ่แล้วก็เป็นทั้งหนึ่งในสามตรีเทพที่คอยถ่วงดุลอำนาจกันอยู่บนท้องฟ้าด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมายังไงกระผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe ติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาละก็มาว่ากันกับชาวมิถุนนะครับคนธาตุลมปลายธาตุเออในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ดาวพฤหัสซึ่งมาจากเรือนการงานแล้วก็เรือนปัตตานีคู่ครองนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมลงทุนอะไรพวกนี้นะจะทำการโยกย้ายข้ามราศีออกจากราศีมังกร ซึ่งเป็นเรือนมรณะนะครับเรือนที่ไม่ค่อยจะดีหรอกแล้วก็ย้ายเข้าสู่ ราศีกุมนะครับซึ่งก็เป็นเรือนสุภะสุภะนั่นหมายถึงชื่อเสียงความดีงามนะครับการประสบความสำเร็จการขยับขยายไปสู่จุดที่สูงขึ้นดีขึ้นนะครับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเออนอกจากนี้ยังหมายถึงทางไกลนะครับหรือว่าต่างประเทศอีกด้วยก็ถือเป็นภพเรือนที่ดีงามนะครับทีนี้ ดาวการงานแล้วก็ดาวหุ้นส่วนเนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็ต้องย่อมส่งผลที่ดีต่อเจ้าชะตาอย่างแน่นอนล่ะครับ จุดนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับชาวมิถุนด้วยเออที่ผ่านมาเนี่ยทุกทนทรมานมานานนะครับลองมองย้อนกลับไปดูเถอะเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับดาวพระราหูทับตัวไม่พอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเจอพระเสาเร็งให้โทษเขาให้อีกเออความบัดซบของชีวิตแทบจะไม่ต้องถามหาเพราะมันมีอยู่กับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่กระผมให้คำพยากรณ์มอบให้กับชาวมิถุนก็มักจะพยายามเลี่ยงในจุดที่มันบั่นทอนจิตใจบั่นทอน กำลังใจของพวกคุณนะครับแล้วก็พยายามที่จะค้นหาจุดที่มันพอจะเกิดแสงสว่างแห่งความหวังอยู่บ้างอันน้อยนิดเออแล้วเอามาเล่าให้เป็นกำลังใจนะครับพอที่จะดึงพอที่จะรั้งให้ชาวมิถุนนั้นมีจุดยึดนะครับมีหลักเหนี่ยวพอที่จะก้าวเดินต่อไปได้นะแต่พอพ้นผ่านเข้ามาช่วงประมาณเนี่ยปลายปลายปีหกสิบสามนะครับดวงชะตาของชาวมิถุนก็เริ่มที่จะจับทิศจับทางจับสัญญาณอะไรดีๆกันขึ้นมาบ้างได้แล้วล่ะ ก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะเริ่มขยับหันหัวนะครับเงยหน้าขึ้นมองฟ้ากันบ้างได้แล้วเพราะว่าบาปพระเคราะห์ใหญ่ๆอย่างพระราหูแล้วก็พระเสาร์เนี่ยก็ไม่เร่งให้โทษกับลัคนาจุดเกิดแล้วแต่ถึงแม้ว่ามันจะโอเคขึ้นนะแต่อะไรอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ยังจะคงอึดอัดอยู่นะครับมันอย่ายังไม่พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปนะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยจะกลับเข้าบ้านของตัวเองก็คือยังเรือนมรณะแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ไปอีกประมาณสองปีนะครับชีวิตของชาวมิถุนเนี่ยจะเต็มไปด้วยความผกผันแล้วก็ผันผวน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับมันเป็นช่วงจังหวะของการ เริ่มต้นใหม่การเกิดใหม่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกำลังจะถูกปรับ สมดุลนะครับให้มันเข้าสู่โหมดปกติเป็นช่วงที่คุณนั้นจะต้อง อาจจะถูกบีบบังคับนะครับให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีการจบจากจุดหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกจุดหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับมันมีความผันผวนในเรื่องของการของงานแล้วก็คู่ครองค่อนข้างที่จะมีเรื่องตึงเครียดเกิดขึ้นอยู่รายจ่ายเองก็มีไหลออกมากกว่ารายเข้าก็เป็นว่าถึงแม้ว่าดวงชะตาจะไม่ดิ่งหัวลงเหมือนเดิมแล้วแต่นะครับ ภาระหนี้สินที่มันเคยมีเคยเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะมิถุนเองก็ยังคงต้องรับผิดชอบต่อไปอยู่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะมิถุนใช้ความพยายามอย่างหนักมากในการพยายามที่จะเสาะแสวงหาช่องทางการทำรายได้ใหม่ๆงานใหม่ๆเนี่ยหลายคนถึงกับขนาดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็เอาเถอะนั่นก็คือช่วงที่ผ่านมานะครับพอผ่านมาถึงปลายมีนาวันที่ ยี่สิบเก้า ปี หกสิบสี่ แล้วดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนะครับดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนการงานและคู่ครองคนรักแล้วนะครับยังมีความหมายถึงผู้รับผู้ใหญ่คนใจดีใจบุญ การมีคุณธรรมความดีงามเป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาความสำเร็จและก็การเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับอาจจะ ได้รับการปกป้องคุ้มครองภัยจากผู้ที่เขามีอำนาจเหนือกว่าคุณหรือการที่ต้อง นะไปประสบพบเจอแต่ความโชคดีสิ่งที่ดีงามอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็เป็นแบบนี้นะฉะนั้นเมื่อดาวเนี่ยดาวดีดาวบุญเข้าสู่เรือนดีย่อมมีสิ่งดีๆไหลเข้าสู่ชีวิตของชาวมิถุนอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอนล่ะครับหนึ่งละเรื่องของการของงาน ก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับในเรื่องของการของงานมันจะมีความผันผวนผกผันค่อนข้างที่จะมากอยู่หลายคนต้องออกจากงานเดิมนะครับแล้วก็กำลังหางานใหม่รองานใหม่อยู่หลายคนก็พยายามที่จะยื้อเอาไว้ให้นานที่สุดกับงานที่มันมีอยู่หลายคนกำลังติดต่อดีลงานหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอยู่นะครับพอดาวพฤหัสย้ายเนี่ยหลายสิ่งหลายๆอย่างจะเริ่มคืบหน้าเดินหน้าขึ้นใครตกงานอยู่ใครหางานอยู่ก็น่าจะเริ่มได้เข้ามานะครับก็น่าจะเริ่มมีงานเข้ามาเริ่มได้จับเริ่มได้ทำบ้างแล้วนะครับจะมีมิตรสหายคอยดึงคอยช่วยเหลือเด่นมากกับงานทางไกลงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ หรือว่างานพวกใช้โซเชียลใช้สื่อออนไลน์พวกนี้เป็นหลักนะครับ การต้องออกเดินทางไกลต่างบ้านต่างเมืองพวกนี้จะเด่นมากนะครับเดินทางไปไปมาๆนะแต่ลักษณะของงานที่กระผมได้กล่าวไว้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นงานในบริษัทใหญ่โตอะไรนะครับแต่จะเป็นในลักษณะของงานแบบ มีจับมีเปลี่ยนนะครับทำหมุนเวียนไปเรื่อยหมดจ็อบนี้ก็ไปขึ้นจ็อบใหม่หมดจ็อบใหม่ก็ไปต่ออีกจ็อบต่อไปแต่ว่าก็จะมีทำอยู่เรื่อยๆหมุนเวียนกันไปนะไม่ขาดมือสามารถที่จะทำเงินสร้างรายได้ไหลเวียนเข้ากระเป๋าอยู่เรื่อยๆได้นะครับ จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากคนในครอบครัวหรือว่าคู่ของคนรักนั่นแหละครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีอยู่ใครที่ดีลงานหรือว่าโครงการโปรเจกต์อะไรไว้ก็เริ่มที่จะทยอยได้รับการตอบรับหรือว่ามีข่าวดีเข้ามาแล้ว หลายๆคนเนี่ยหันมาทำอาชีพรองอาชีพเสริมนะอาจจะทำร่วมกับคนในบ้านในครอบครัว นะครับหรือว่ามีหุ้นส่วนทำ เออตัวเองอาจจะมีงานหลักอยู่อีกที่หนึ่งส่วนอีกทางหนึ่งก็ให้คนในบ้านในครอบครัวทำหรือว่าให้หุ้นส่วนทำซึ่งอ่ามันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันในเรื่องของเงินทุนอะไรประมาณนี้นะครับจะมีอยู่จริงๆแล้วในเรื่องของการของงานนั้นผมอยากจะให้ชาวมิถุนรออีกนิดนึงนะครับประมาณเข้าปีหกสิบห้าดาวการงานกลับเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีงานคุณจะเด่นมากงานคุณจะมั่นคงมากแต่ว่าช่วงปีหกสิบสี่ก็ถือว่าเป็นช่วงปรับตัวขยับตัวนะครับให้มันเข้าที่เข้าทางเนอะก็ทนทนไปก่อนนะครับถึงยังไงมันก็ไม่แย่เท่าช่วงที่ผ่านมาอยู่แล้วยังไงก็มีคนอุ้มชูสนับสนุนคุณอยู่มันอาจจะเป็นช่วง เริ่มต้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะยังใหม่อยู่กับบางท่านนะบางจุดก็ยังคงต้องลองผิดลองถูกกันอยู่แต่ก็เอาเถอะถือว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นนะโล่งสบายอกสบายใจมากขึ้นนะครับกับเรื่องของการของงานก็แล้วกัน ในส่วนของการเรียนนะครับการอ่านการเขียนของน้องๆหนูๆก็เช่นกันนะครับช่วงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีมากนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังขยับขยายชั้นเรียนนะครับมีการโยกย้ายสถานที่เรียนด้วยก็สามารถที่จะสอบแข่งขันได้ตามดั่งตั้งใจประสงค์เอาไว้นะครับ กับผู้ที่นะ มีความประสงค์อยากจะสอบงานข้าราชการนะครับก็มีเกณฑ์ที่ดีมากเลยอาจจะสอบผ่านก็เป็นไปได้นะครับมันมีเกณฑ์ดีอยู่แม้แต่คนที่มีงานที่ทำอยู่แล้ว เนี่ยก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะ มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน้าที่การงานที่ทำอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ มิถุนหลายท่านนะอยากจะเป็นเจ้านายของตัวเองนะการทำธุรกิจกิจกรรมอะไรก็ตามแต่งานค้างานขายก็จะได้ผลกำไรที่ดีงามนะครับเริ่มที่จะมีลูกค้ากลับขึ้นมาเยอะขึ้นเหมือนเดิมในช่วงที่ผ่านมานั้นลูกค้าหดหายไปเยอะเลยทีเดียวก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นตามกันมาติดๆเลยนั่นก็คือเรื่องของความรักนะครับก่อนหน้านี้ดาวความรักกุมกันอยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวมรณะเออถูกดาวมรณะเล็งให้โทษนะครับเกิดความวุ่นวายผกผันผันผวนมีเรื่องจุกจิกจอแจภายในบ้านปัญหานะครับประเด็นหลักก็คือค่าใช้จ่ายการเงินแล้วก็การงานมันมีปัญหาเออแต่ก็มีมิถุนอีกหลายคนเนี่ยที่มีประเด็นในเรื่องของชู้สาวเข้ามาเอี่ยวด้วยหลายคนต้องได้ห่างไกลบ้านห่างไกลกันเพราะด้วยปัญหาปวดหัวแต่ก็มีหลายคนเนี่ยไม่มีปัญหากันแต่ก็ต้องแยกทางกันอยู่เพราะด้วยหน้าที่การงานของแต่ละคนต้องรับผิดชอบนั่นเองนะครับพอดาวพฤหัสย้ายเรือนเนี่ยเรื่องราวความวุ่นวายในหัวใจก็จะคลี่คลายลงนะครับแน่นอนละการงานการเงินมันขยับตัวดีขึ้นย่อมทำให้อุณหภูมิในบ้านในเรือนมันเย็นลงตามลงไปนะครับหลายคู่ที่ห่างเหินกันอยู่ก็อาจจะได้กลับมาคุยกันติดต่อกันประสานงานกันร่วมงานกันมากขึ้นกว่าเดิมหลายคู่ที่เคยมีปัญหากันหากยังไม่ถึงกับขาดจากกันไปก็มีโอกาสที่จะหวนกลับคืนมาดีกันช่วยเหลือกันอุปถัมภ์กันได้อีกครั้งหนึ่งแต่โดยส่วนมากนะครับหากมีการห่างกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งมิถุนเนี่ยมักจะมีคนใหม่เข้ามาเรียกได้ว่าโสดได้ไม่นานหรอกครับเพราะด้วยลักษณะนิสัยที่เป็นคนค่อนข้างที่จะ friendly ขี้เล่นนะ จึงเป็นคนที่คนอื่นนะอยากเข้าหา มันก็มีเกณฑ์มากๆนะครับที่มีแนวโน้มจะได้ไปพบประสบกับรักใหม่รักต่างวัยที่มีอายุอ่อนวัยกว่ากันเป็นรักสดใสหัวใจก็เป็นสีชมพูนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าดาวพฤหัสย้ายแล้วสถานการณ์โดยรวมนะครับของชาวมิถุนจะปรับตัวดีขึ้นนะถึงจะบอกว่าไม่อาจจะไม่ถึงกับที่สุดเพราะว่าที่ผ่านมานั้นมันแย่หนักมากจริงๆแต่สถานการณ์ก็จะปรับตัวค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นทีละน้อยนะครับเริ่มจาก ยี่สิบเก้า มีนาคม หกสิบสี่ เป็นต้นไปนะถึง สิบห้า มิถุนายน หกสิบสี่ เนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะนาทีทองจำเอาไว้นะครับช่วงนี้อย่าช้ามีอะไรทำให้รีบเลยนะแล้วก็จะไปสะดุดอยู่นิดนึงประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับปี หกสิบสี่ นะช่วงประมาณไปปลายปีนะเดือนตุลานี้ช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้ระวังนะครับให้ช้าๆอย่าพยายามเร่งมากอาจจะมีอะไรที่ต้องเหนื่อยใจอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่ว่าหลังจากตุลาหกสิบสี่ ไปแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเดินหน้าต่อแล้วก็จะนิ่งยาวไปเลยนะครับจนเข้าปีหกสิบห้าประมาณเดือนเมษาเลยแล้ว ดาวพฤหัสก็จะเข้าไปสู่เรือนการงานไปเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงอยู่ในเรือนการงานนะครับสมบูรณ์นะพูนผล ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงอีกเลยนะก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับกับชาวมิถุนอย่าท้อกันนะครับกับอุปสรรคที่มีเข้ามาขอให้แก้ไขไปตามหน้างานก่อนชาวมิถุนนั้นคุณเก่งอยู่แล้วเรื่องสติปัญญาทางโลกเออเฉลียวฉลาดไม่มีใครเทียบหรอกความรู้สึกเองก็ไวอ่านเกมอ่านสถานการณ์ได้เก่ง ก็เอาเป็นว่านะครับไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนอกจากประเด็นในเรื่องของชู้สาว หากเลี่ยงได้ก็หายห่วงนะครับ สวัสดีครับ